ครับขุนศึกกันมาละ ขุนศึกนี่ต่อระดับคู่เอกนะครับขุนศึกเนี่ยแต่มาต่อยคู่ห้า มันเกรดเดียวกับเพชรเมืองมอนนะครับเกรดเดียวกันกับสิงโตอย่างเงี้ย วันนี้พ่อทัดมาคนเดียว สลามอะลัยกุม วิทยา มันบอกฟังเขาเลยอะ จ่าพนมไว้คู่ครับ นี่ครับ พนมกับวิทย์ไว้วรวิทย์ครับเมื่อกี้น้องชายแพ้ไปแล้วนี่พี่ชาย จะล้างแค้นเพื่อนร่วมค่ายได้หรือไม่ มา สามยก ไปขวา วรวิทย์ตรงขวานี่นะนี่นะ ขวาขวาโอ้ ทิ้งแง่น้องฮาบอ ทิ้งแง่น้องฮาบอนี่นะตรงขวาตรงขวานี่ เอาแล้วขวา ตะกี้น้องเหมือนกันนี่ไอ้มาแก้แค้นนี่ เอาละเพื่อนลำค่ายนี่นี่นี่จ่าพนมจ่าพนม ยึกยักยึกยักนี่ที่ไป จ่าพนมแข้งขวา วรวิทย์ต่อยขวา จ่าพนมต่อยขวาเหมือนกันเอาหมุนหมุน มันจะหมุนไปทางไหน อย่าง ก็จับมันอามัดให้มันวรวิทย์น้ำเงินจ่าพนม แดง เล็กกว่าครับจ่าพนม เอาโหโถโถโถนั่นน่ะยึกยักยึกยักเอายังไงดี เอานี่นะ เอาคนละคนเอาขวานี่นะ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 ยกขวาซ้ายขวาซ้ายขวาดู จ่าพนมมาจ่าพนมวรวิทย์เดินเข้าหา นี่ เอาวรวิทย์เดินเข้าหา ทีบจ่าพนมแข้งขวา เฮ้ยนี่แน่ ที่ไหนวะ หาบอ เฮ้หาบอ มาแล้วทิ้งเข้ามาจาพนม มาไอ้วรวิทย์ โมโหนี่นะพวกทำน้องนี่นะไม่เป็นไร มา ต่อเข้ามา นี่นะ นี่นะนี่นะ เอาไป เอาตี เจ้า มายกที่สาม บอกว่าเอา ไอ้วิทยาจาพนมนี่นะพัดนอกนี่นะ เอาพัดนอกเอาเลยเดินแล้ว ขนาดตัวขวาขวาขวาไอ้วิทยาเอาเดินแล้วนี่นะไอ้ช็อตไป เอากอดกอดหมุนหมุนมันตีใคร จาพนมมายังไง จาพนมได้แล้วเตะซ้ายเด้อขาพัดนอกเอาเอ้ยนั่นจาพนมจาพนม หลุดยากเยอะเฮ้ยอีกนี่นะพัดนอก พัดนอกวิญญาณเตะมาเลยเตะมาทิ้งเตะหามาเลยรีบเลยมาหามาขวาเตะมานี่นะเฮ้ย เอาไม่ได้ เอา มาเลยมา เอาแล้วทิ้งตัวมาแล้วไอ้เจ้าพนมมาเลยเอามานี่เลย มา นี่นะ วิทยา ทิ้งตัวมาเลยเดี๋ยวนะเอามาไอ้เจ้าพนม นี่นะพนมเอาไปไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไปมาเลยเจ้าพนมมา วิทยาเดินเข้าหา มา เอาเท่าไหร่นี่นะ โดนตีตั้งมาทำแล้วไอ้เจ้าพนมทิ้งอ่ะ เอามา ไอ้เจ้าพนมโดนตีตั้งแล้ว มา เตะมาเลย ชอบหมดยก หมด ไอ้วิทยาบอกไม่เป็นไรจาพนมชิงเตะหามาเลยไม่เป็นไร เอานะถ้าชิงชกกันอย่างนี้ม่วนสนุกฮาฮือเสมอเลยละ มาเทได้กันแล้วเท ขับนอกตีจาพนมเฮ้ยตีแน่โดนแล้วโดนแล้วจาพนมตีหัวชิงเตะหามาจาพนมเฮ้ย นี่แน่ เฮ้ย เอา ทิ้งไปเลย ไอ้จาพนม เอาเจ้าไหนถึง ไอ้วิทยาโดนแล้ว ยังไม่ทุบ เอานี่นะโดนครับตรงนี้โดนแล้วมึง ไปโดนอีกแล้ว โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว ไอ้วิทยานี่นะ นี่นะทิ้งยามา เอา เอาเลยทำรับเดินมาเดินมาเดินเอาเลย เอาเลยคู่นี้โหดมันฮา เอายังไง เอาเฮ้ย นี่เลยเฮ้ยเอาเลยเอาวิทยาเอาเจ้าพนมเฮ้ย หาหมดแหงมา ลุก ฝากไว้ก่อนนะมึงอาจารย์พนม หาหมดแหงบ่ได้ อ้าวจาพนมชนะนอกยกสามโอ้โห เอา กดตั้งนักมวยนะเอา